สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ 10 คำถามกับหมอเกรซนะคะ วันนี้จะมาอัปเดตอาการของน้องอานนท์นะคะ ที่เป็นโรคเด็กดักแด้นะคะ ซึ่งอยู่ที่สปป.ลาวเวียงจันทน์นำโดยคุณวันธนีนะคะ ซึ่งเป็นจิตอาสาของสปป.ลาวที่ดูแลเคสให้เราอยู่ น้องอานนท์นะคะก็คือเริ่มแรกเลยเนี่ยอายุประมาณไม่กี่เดือน ซึ่งได้ทำการขอเข้าร่วมเข้าโครงการจิตอาสายากจนนะคะ คุณหมอแก้มหอมก็เลยรับเข้าโครงการ ซึ่งโรคที่น้องเป็นเนี่ยนะคะเขาเรียกว่าเป็นโรคเด็กผีเสื้อหรือว่าโรคเด็กดักแด้ หรือโรค Epidermolysis bullosa นะคะ ซึ่งเป็นการสร้างเซลล์ชั้นผิวหนังผิดปกติ หรือมีการกลายพันธุ์ของพันธุกรรมในการสร้างเคราตินในชั้นผิวหนังทำให้ผิวหนังเนี่ยเปราะลอกบางนะคะ แล้วก็เกิดอาการลอกเป็นแผ่นเป็นแผ่นเหมือนแบบผีเสื้อลอกคราบเลยค่ะ ซึ่งอาการของน้องเนี่ยเมื่อตอนที่แรกรับเข้ามาเนี่ยเมื่อ 2 ปีที่แล้ว เป็นแผ่นแบบเยอะมากเลย แล้วน้องก็คันแล้วก็เกานะคะ แล้วก็น้องร้องไห้งองแง เพราะว่ามีอาการเจ็บ แล้วก็ตาไม่สู้แสง แล้วก็เราก็ได้ส่งมอบยาให้ก็คือน้ำมันเวทมนต์หรือน้ำมันเทพนางพญาเนี่ยนะคะ เดือนละ 5-6 ขวดให้น้องได้ทาผิววันละ 4 เวลา รวมทั้ง CBD แชมป์นะคะ ซึ่งให้น้องหยดใต้ลิ้นนะคะ เพื่อลดการอักเสบแล้วก็กระตุ้นภูมิคุ้มกันนะคะ น้องก็ตอบสนองยาได้ดี ผ่านมา 2 ปีแล้วที่ได้เข้าร่วมโครงการแล้วก็ทำการรักษาน้อง ซึ่งปัจจุบันเนี่ยอาการของน้องต้องบอกก่อนเลยว่า จะมีอาการสลับดีแล้วก็ไม่ดีในแต่ละเดือนนะคะ เช่นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยผิวของน้องอานนท์เนี่ยใสเกลี้ยงเกามากเลยค่ะ แผ่นที่แบบผิวหนังที่เป็นแผ่นลอกออกมาเนี่ยก็น้อยลงมาก ชั้นเซลล์ผิวหนังหรือชั้นหนังกำพร้าหรือเซลล์ชั้นหนังแท้เนี่ยค่อนข้างแข็งแรงนะคะ แล้วก็เดือนที่แล้วเนี่ยไม่มีอาการคันเลย ผิวค่อนข้างเรียบใสลอกน้อยมากนะคะ แล้วก็ ไม่มีการอักเสบของชั้นผิวหนังเลย แต่มาเดือนนี้นะคะ ซึ่งเป็นเดือนสิงหาคม ที่คุณวันธนีได้ไปเยี่ยมเนี่ยก็น้องมีอาการลอกมากขึ้นนะคะ ซึ่งมันจะสลับกันอย่างนี้ค่ะลอกน้อย เดือนต่อไปลอกมาก เดือนต่อมาลอกน้อย ลอกมากสลับกันไปในแต่ละเดือนเลยนะคะ ซึ่งมันเป็นความผิดปกติของเซลล์ในยีนของน้องนะคะ ในการสร้างชั้นเซลล์ผิวหนังที่ผิดปกตินะคะ ยิ่งเจออากาศแห้งหรือหน้าหนาวเนี่ยก็จะยิ่งลอกเป็นคราบมากขึ้นกว่าเดิมนะคะพอช่วงหน้าฝนหรือหน้าร้อนเนี่ยอาการก็ดีขึ้น ปัจจุบันก็ยังทำการรักษาอยู่นะคะโดยการให้ใช้น้ำมันเวทมนต์หรือว่าน้ำมันเทพนางพญาเนี่ยนะคะที่มีส่วนผสมกัญชงหรือ CBD เนี่ยนะคะทาน้องนะคะทาผิวน้อง แล้วคุณแม่ก็ใช้โลชั่นสำหรับเด็กผสมวาสลีนนะคะทาทับไปอีกชั้นหนึ่งเพื่อเพิ่มมอยเจอไรเซอร์หรือว่าความชุ่มชื้นให้แก่ผิวหนังนะคะ รวมทั้งแนะนำให้คุณแม่ของน้องเนี่ยทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของนมเด็กที่อาจจะมีคอลลาเจนเสริมเข้าไปสำหรับเด็กนะคะ วิตามินซีนะเพิ่มภูมิคุ้มกันนะคะ ซึ่งปัจจุบันน้องเนี่ยมีพัฒนาการปกตินะ ไม่ใช่แบบเอ๊ะเป็นเด็กดักแด้แล้วจะต้องเป็นยาอ่อนหรือว่าเป็นดาวน์ซินโดรมไหมไม่เกี่ยวนะคะ ซึ่งน้องเนี่ยพัฒนาการปกติเลยนะคะกำลังหัดพูด2 ขวบกว่านะคะกำลังน่ารัก แล้วก็ เดินได้ขาแข็งแรงเดินไม่ล้มทานนมได้เยอะขึ้นตัวสูงยาวนะคะกำลังจะเข้าโรงเรียนเลยแต่ว่าต้องฝึกการพูดอีกนิดนึงนะคะเพราะว่าพัฒนาการปกติแต่ว่าการพูดยังช้าอยู่นะคะซึ่งก็จะติดตามอาการเดือนต่อเดือนผ่านคุณวันธนีนะคะสปป.ลาวเวียงจันทร์แล้วก็คุณแม่ก็จะทำการถ่ายรูปส่งมานะคะแล้วก็มีจิตอาสาเข้าไปดูแลแนะนำต่างๆแล้วก็ให้ความรู้แก่คุณแม่ของน้องด้วยในการดูแลผิวซึ่ง ที่ดีขึ้นเลยอย่างชัดเจนคือตาของน้องเมื่อก่อนไม่สู้แสงเลยนะคะแต่ปัจจุบันตาของน้องเนี่ยสามารถสู้แสงได้แล้วก็ไม่มีการหลีตานะคะก็จะอัปเดตเรื่อยๆกับน้องอานนท์นะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ